ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมโอชนะจนก็มาพบปะพูดคุยกับสมาชิกทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่พระมหาศิลา นะครับที่ นิยมชมชอบวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องหรือว่าเครื่องรางต่างๆนะครับเรียกได้ว่า วัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับช่วงนี้ก็ได้รับความนิยมจากศิษย์ของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยไม่ว่าจะในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ร้อนแรงกว่าแดดเดือนเมษาเนี่ยก็คือแรงศรัทธา นะครับของบรรดาศิษยานุศิษย์ของท่านนั่นเอง วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับผมได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่มาให้ชมซึ่งก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผม แต่ด้วยความคิดถึงนะครับทุกคนทุกท่านนะครับก็เลยจะนำมาให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็มีวัตถุมงคลรุ่นใหม่ๆมาให้ชมด้วย นะครับผมวัตถุมงคลรายการแรกที่นำมาให้ชม เป็นประเภทเครื่องรางหรือ เครื่องรางที่ได้รับความนิยมหลายๆคนหลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักได้ยินชื่อเสียงของหลวงปู่นะครับผ่านวัตถุมงคล หลักๆเลยที่หลายๆท่านได้รู้จักหลวงปู่ก็คือวัตถุมงคลในประเภทตะกรุด นะครับอย่างเช่นตะกรุดคอหมาเนี่ยเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยมีการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นแรกเลยเนี่ยน่าจะเป็นตะกรุดเลยนะครับอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นตะกรุดเพราะว่าตะกรุดเนี่ยทำง่ายแล้วก็ มีการจานอักขระเนี่ยลงไปในตะกรุดได้แบบเต็ม เต็มพลังเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลวงปู่เนี่ยจานเองกับมือ นะครับวันนี้เนี่ยผมนำมาให้ชมสองดอก ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เป็นตะกรุดเขาเรียกว่าตะกรุดขนาดสาลิกา เป็นทองเหลืองแต่ตะกรุดองค์หลวงปู่เนี่ยให้สังเกตดูนะครับตะกรุดของหลวงปู่จะต้องหนาๆแผ่นทองเหลืองเนี่ยม้วนเนี่ยหลายรอบมากเป็นสิบยี่สิบรอบเลยตะกรุดหลวงปู่เนี่ยไม่มีบางนะครับต้องหนาๆแบบนี้เลย แล้วส่วนใหญ่นะครับจะมีอุดสีผึ้ง สีผึ้งเนี่ยถ้าใครเคยดมดู นะครับ ถ้าใครเคยดมกลิ่นสีผึ้งของหลวงปู่ที่ทาในตะกรุดเนี่ย จะกลิ่นเป็นกลิ่นเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะว่าผมก็ได้ผ่านมือมาค่อนข้างหลายดอกก็เลยลองดมดูนะครับและสังเกตดูจะเป็นกลิ่นเดียวกันหมดเลย นะครับ เป็นดอกขนาดเล็กอีกดอกหนึ่งเนี่ยเป็นตะกรุดนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยบอกว่าหลวงปู่เนี่ยแจกแม่ครัวที่ไปร่วม ร่วมทำบุญที่ไปช่วยงานบุญที่วัดหรือว่าแจก คนที่ไปร่วมโรงทานนั่นเอง ในช่วงที่พิธีอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบแปด นะครับเป็นดอกเล็ก สั้นก็ราวๆสองนิ้วเช่นกัน แต่ที่แปลกเลยเนี่ยก็คือเป็นตะกรุดที่ตั้งใจทำนะครับจริงๆแล้วตะกรุดเนี่ยตะกรุดเก้าโค้ดเนี่ยจะดอกยาวประมาณ สี่ถึงห้า นิ้ว <coughs> ยาว สี่ถึงห้า นิ้วเลย นะครับดอกนี้นี่สั้นเพียงแค่สองนิ้ว แต่เป็นตะกรุดที่ตั้งใจทำนะครับไม่ใช่ว่าตัดเอาตะกรุดดอกใหญ่เนี่ยมาตัดครึ่งอันนี้นี่ไม่ใช่ เพราะว่าให้สังเกตดูโค้ดนะครับโค้ดเนี่ยโค้ดเก้าโค้ดเนี่ยตอก ตอกครบสมบูรณ์เลยแล้วก็เป็นโค้ด โค้ดประจำธรรมอุทยาน นะครับเนี่ยโค้ดสอรอเนี่ยจะเห็น ในเป็นโค้ดที่เหมือนกันกับโค้ดที่ลงในหลังเหรียญหัวเสือหรือว่าเหรียญอายุวัฒนมงคลนั่นเอง นะครับผมเคยได้มาในดอกนี้เนี่ยเป็นดอกที่สองนะครับดอกก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ บูชาไปแล้วเป็นน่าจะ อยู่ภาคใต้นะครับได้บูชาไป วันนี้มีโอกาสได้มาหนึ่งดอกนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดราคานะครับขออนุญาตเก็บไว้บูชาแล้วกันเพราะว่าค่อนข้างหายาก นะครับส่วนรายการต่อไปนะครับที่ผมจะนำมาให้ชม นะครับก็มีเข้ามาเป็น ปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์นะครับจัดสร้างในแปดร้อยองค์ ปลูกเสกในปีหกสามนะครับเนี่ยปลูกเสกในองค์พระธาตุพนมด้วย เป็นพระเก่าพิธีลึก เป็นพระปีลึกนะครับพิธีนี่ดีมากๆเลยแล้วก็นำมาปลูกเสกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดอีกนะครับเก้าวันเก้าคืน รุ่นนี้เนี่ยปลูกเสกแล้วก็ออกก่อนปิดตาจินดามณีนะครับ เป็นปิดตายอดนิยมของหลวงปู่เลยก็ว่าได้เพราะว่า ราคาเนี่ยยังไม่แพงแล้วก็พุทธคุณนะครับประสบการณ์เนี่ยเยอะมากๆเลยเป็นปิดตายอดนิยมเป็นมหาชนเลยเพราะว่าทุกคนทุกท่านเนี่ยสามารถจับต้องได้แล้วก็เข้าถึงได้ นะครับถ้าพูดถึงจินดามณีนะครับปิดตา จินดามณีก็ต้องมีทุนเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะครับ พุทธคุณเนี่ยก็เหมือนเหมือนกันนะครับใช้พึ่งพุทธคุณได้อันนี้นี่เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับ คนที่ทุนไม่เยอะนะครับอยากได้วัตถุมงคลของหลวงปู่ในประเภทพระปิดตา มาใช้มาบูชานะครับอันนี้นี่แนะนำเลย เป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับไม่ต้องแช่น้ำมนต์ก็ได้เป็นปลดหนี้ธรรมดาก็ได้นะครับเพราะว่าการจัดสร้างพระปิดตาปลดหนี้เนี่ยดีอย่างนึงเพราะว่ามีเพียงแค่เนื้อเดียวเป็นเนื้อผงไม้ตะเคียน นะครับเพียงเอารายการธรรมดาเนี่ยไปแช่น้ำมนต์ก็เลยกลายเป็นปิดตาแช่น้ำมนต์นั่นเอง รายการต่อไปเป็นพระกิ่งกรรมฐานนะครับมีเข้ามาสององค์ นะครับเป็นพระกิ่งของหลวงปู่อีกหนึ่งรุ่นเลย นะครับแต่นำทุนทรัพย์เนี่ยไปช่วยวัดบึงพระลานชัยนะครับเพราะว่าหลวงปู่กับเจ้าอาวาสวัดบึงพระลานชัยเนี่ยท่านมีความสนิทสนมกันแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูกันนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอด เพราะในกล่องเนี่ยจึงนะครับมีวัดบึงพระลานชัยนั่นเองจริงๆเนี่ยเป็น พระขององค์หลวงปู่เองนะครับปลูกเสกในพิธีมหากรรมฐาน พิธีนี้เนี่ยดีอย่างไร นะครับก็คือพิธีนี้เนี่ย คณะผู้จัดสร้างเนี่ยได้นิมนต์อาราธนา ครูบาอาจารย์ในสายวิปัสสนาหรือว่าสายพระป่าเนี่ยมาร่วมปลุกเสกในพิธีนี้เยอะมากๆเลยจนเรียกว่าเป็นพิธีมหากรรมฐานนั่นเอง นะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยมี วัดปฏิบัติที่งดงามน่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่งปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแล้วก็เรื่องวาระจิตของ พระกรรมฐานนะครับในสายวิปัสสนาเนี่ยเรียกได้ว่าวาระจิตของท่านแต่ละองค์แต่ละรูปเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเป็น พระกิ่งที่ราคายังไม่แพงและก็น่าบูชาอีก หนึ่งรุ่น นะครับในราคาแค่หลักพันต้นๆเลย แล้วก็มีความสวยงามนะครับกิ่งเนี่ยดังกังวานชัดเจนใต้ฐานเนี่ย มี run number นะครับยังไม่มีการทำเก๊ทำลอกเลียนแบบนะครับเนี่ยมีมา สององค์นะครับเนี่ยอันนี้เปิดอยู่ที่องค์ละ หนึ่งพันสองร้อย บาท นะครับ หนึ่งองค์เนี่ยมี คนนิมนต์แล้วนะครับ รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยเป็นเหรียญบุญประทายข้าวเปลือกหรือว่าที่หลายๆท่านเรียกว่าเหรียญพญายุงทอง ที่เรียกว่าเหรียญพญายุงทองเนี่ยเพราะว่าอักขระพระคาถาที่ลงเนี่ยเป็นพระคาถาพญายุงทองนั่นเองซึ่ง ในอดีตชาตินะครับชาติชาติหนึ่งขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเคยเสวยชาติเป็นพญายุงทองก่อนที่ท่านจะออกไปหากินนะครับออกไปหาอาหารเนี่ยได้ภาวนาพระคาถาบทนี้แล้วก็ รอดปลอดภัยแคล้วคลาดจากนายพรานตลอดนะครับเนี่ย พระคาถานี่เนี่ย ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยมีโอกาสไปวัดป่า สุทธาวาสนะครับที่จังหวัดสกลนครเป็น วัดที่ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเคยอยู่แล้วก็เป็นที่ถวายเพลิงศพ นะครับ ขององค์หลวงปู่มั่นนั่นเองนะครับได้เห็น ได้เห็นรูปภาพนะครับที่ถ่ายมาจากผ้ายันขององค์หลวงปู่มั่นเนี่ยที่เคยจารให้ ญาติโยมนะครับในแถบจังหวัดสกล นะครับเพื่อใช้ปกปักรักษา นะครับเพื่อให้ปลอดภัยจากพญาเสือโคร่งซึ่งมีเยอะมากๆในสมัยก่อน นะครับเป็นพระคาถานกยุงทองก็คือพระคาถานี้เลยนะครับเนี่ยนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานี่เอง นะครับลักษณะนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ รูปไข่นะครับแต่จะไม่รีมาก จะคล้ายๆกันกับเหรียญหลวงปู่มั่นนั่นเอง เป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลังเนี่ยมีอัฐบริขารนะครับแล้วก็มีคำสอนโอวาทธรรมของหลวงปู่นะครับมันหามันทำมันทาน แล้วก็ลงด้วย อักขระพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์นะครับนะโมพุทธายะ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยนำไปออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับปลุกเสกในพิธีเดียวกันกับ ปิดตาพังประการนะครับปลุกเสกทั้งสิ้นเนี่ยสามสิบหกวาระ นะครับเรื่องพุทธคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมอาราธนาขึ้นคอ อาราธนาขึ้นคอได้แบบไม่ไม่อายใครเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ เป็นวัตถุมงคลที่ปลูกเสกพิธีเนี่ยดีมากๆเลย รายการต่อไปที่ผมนำมาให้ชม เป็น ล็อกเก็ตสร้างบารมีนะครับด้านหลังนี่อุดผงเหลือเฉพาะตะกรุดเงินเท่านั้น นะครับเนี่ยอุดผงตะกรุดเงินได้ รับเมตตาจากองค์หลวงปู่จานด้วยหมึกทองนะครับทั้งสองบานเลย นะครับผม จานทั้งสองบานเลย รายการต่อไปนะครับที่ผมจะนำมาให้ชมวันนี้เนี่ยมีมาค่อนข้างเยอะเลยเป็นเหรียญที่ราคายังไม่แพงนะครับเนี่ยเหมาะในการนำไปแจกลูกหลานนะครับนำไปแจกลูกหลานนำไปแจกใน วาระมงคลวาระสำคัญนะครับเนี่ยขึ้นบ้านใหม่ฉลอง สมณศักดิ์ นะครับเนี่ยเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแจกแขกที่เขาไปร่วมงานได้นะครับเป็นวัตถุมงคลที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่เป็นเหรียญของหลวงปู่เลยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญมหาเฮง เป็นรายการที่ห้านะครับทองแดงเป็นซีลเดิมๆแบบนี้เลยผมได้มาประมาณสี่สิบ น่าจะสี่สิบลุ้นด้วยกัน นะครับอันนี้นี่เปิดแบ่งปัน ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยรวมส่งแล้วนะครับถ้าท่านรับสอง สองลุ้นเนี่ยก็คือ สี่ร้อยห้าสิบบาทนั่นเอง นะครับเนี่ยเป็น รายการลุ้นเดิมๆเลยปลุกเสกโดยองค์หลวงปู่นะครับเนี่ยเป็นเหรียญเพียงรุ่นเดียวของหลวงปู่ที่เป็นรูปทรงข้าวหลามตัด นะครับ เป็นพระหลักเช่นกันนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะให้ชมนะครับ ราคาเนี่ยยังไม่แพงนะครับใช้พึ่งพุทธคุณได้เลย นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะนำมาแกะให้ชมเป็นรายการซีลเดิมๆเลยนะครับเป็นซีลเดิมรุ่นเลข นะครับเผื่อหลวงปู่ เมตตา ลูกศิษย์ลูกหานะครับเมตตาผมให้ได้เลขสวยๆนะครับก่อนแกะก็ ยกมือนะครับอธิษฐานขอองค์หลวงปู่นะครับเผื่อมี บุญมีวาสนาได้เลขสวยนะครับแต่ถ้าไม่ได้เลขสวยก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นพระขององค์หลวงปู่ ใช้ เป็นที่พึ่งนะครับเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้ปฏิบัติดีปฏิบัตินะครับ ทำมาหากินได้ เหรียญมหาเฮงนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็สวย นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ชมเลยนะครับ ปลุกเสกในปีหกสี่นะครับเนี่ยรุ่นมหาเฮง ชื่อรุ่นเนี่ยดีมากๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเขาเรียกว่าคนเฮงเนี่ยทำอะไรก็รวย ขยันเนี่ยยังไม่สู้เฮงนะครับหลายๆคนเนี่ย ดวงไม่ดีขยันจนถึงวันตายยังไม่รวยเลยเพียงแค่พอมีอยากมีกินเท่านั้นนะครับแต่สำหรับคนดวงเฮงเนี่ย นะครับลาภลอย ลาภสักการะต่างๆนะครับทำอะไรหยิบจับอะไรเนี่ยเป็นเงินเป็นทองหมดเลย นะครับเนี่ยข้างในเนี่ยตกเปิดออกมาแบบนี้อย่าตกใจนะครับจริงๆเนี่ยวัตถุมงคลเขาไว้ด้านหลัง แบบนี้นะครับเนี่ยลักษณะก็จะเป็นเหรียญรูปทรงข้าวหลามตัดแบบนี้เลย ข้างหลังเนี่ยสวยมากเพราะว่าเป็นยันเท้ามหาพรหมทั้งสี่ทิศนะครับเรียกได้ว่า จะเดินทางไป ทิศใดๆก็ตามเนี่ยมีโชคมีลาภมีสักการะมีบุญมีวาสนานั่นก็คือพกความเฮงความโชคดีไปด้วยเลยคนเราเนี่ยถ้าโชคดีเนี่ยไปไหนก็อยู่รอดปลอดภัยค้าขายเนี่ยร่ำรวยนั่นเอง นะครับเนี่ยเป็น ยันของเท้ามหาพรหม นะครับทั้งสี่ทิศเลย นะครับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเลขสามหกสี่นะครับเลขสามหลัก ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระคาถา นะครับอันนี้ผมมองไม่ชัดนะครับจริงๆเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ข้างหน้านี่เป็นพระคาถานวหรคุณนะครับอสังวิสุโลปุสะภุพะ ก็จะมีนะโมพุทธายะ มะอะอุ นะครับเนี่ยเป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็เป็นพระคาถามะอะอุ นะครับแก้วสามดวงหรือว่าคาถาหัวใจพระไตรปิฎกนั่นเอง เนี่ยนะครับเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธินะครับ ในรูปทรงของเหรียญข้าวหลามตัดด้านล่างเนี่ยมีคำว่าหลวงปู่มหาศิลานะครับมีคำว่ามหาเฮงสองห้าหกสี่ นะครับทุก เหรียญทุกองค์เนี่ยต้องตอกรันนัมเบอร์แล้วก็ต่อโค้ดด้วยนะครับนะ เป็นเหรียญสวยงามเลยนะครับรูปทรงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาก อันนี้ในเนื้อทองแดง ทองแดงผิวลุ้งนะครับผมเดี๋ยวจะแกะให้ชมอีกหนึ่งลุ้นนะครับผมเผื่อ ได้เลขสวยจริงๆเนี่ยแกะแล้วนี่มันมือมากเลยนะครับวัตถุมงคลเนี่ย ผมเนี่ยแอบแกะไปหลายรุ่นหลายลุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเสมาจุลมณีเป็นเหรียญเป็นแหวนเนี่ยผม บางทีเนี่ยอดใจไม่ได้นะครับต้องแกะ เดี๋ยวจะแกะให้ชมอีกหนึ่งลุ้นเลยนะครับ เปิดออกมานะครับ นี่เป็นเลขเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเกือบได้เลขตองหนึ่งนะครับถ้าได้เลขตองหนึ่งเนี่ยโอ้โห ดวงนี่เฮงมากๆเลยนะครับเฮงเหมือน ชื่อรุ่นเลย นะครับโค้ดเนี่ยเป็นโค้ดตอกดูสวยงามคลาสสิกมากนะครับโค้ดตอกเนี่ยสวยนะครับสวยกว่ายิงเลเซอร์นะครับสำหรับผมมีความชอบ โค้ดที่เป็นโค้ดตอก run number เนี่ยก็เป็น run number ตอกเพราะว่าดูแล้วมีมนต์ขลังมี ความย้อนยุคอยู่ในตัวนะครับนะ เหรียญคมๆผิวเนี่ยไม่เคยโดนมือเลยนะครับ อ่าก็ผ่านไปนะครับสำหรับเหรียญ เหรียญมหาเฮง จริงๆผมมีอีกเหรียญหนึ่งนะครับเนี่ยเลขสองหนึ่งหกอันนี้เนี่ยเป็นทองแดง เป็นทองแดงบริสุทธิ์ แต่จริงๆแล้วเหรียญที่เป็น ผิวรุ้งเนี่ยจะสวย แล้วองค์นี้เนี่ยตองเจ็ด นะเป็นเลขมงคลหายากมาก เหรียญพรมสีหน้าหรือว่าเหรียญมหาเฮงนั่นเอง นะครับอีกรายการต่อไปที่ผมจะนำมาให้ชมเนี่ยเป็นแหวน ซึ่งใช้เวลาจองเนี่ยค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าและก็ทองแดงชุบทองแดงชุบทองนะครับขนาดเนี่ยเขาจะมีไซส์ S แล้วก็ M L นะครับถ้าไซส์ M เนี่ยจะเป็นห้าสิบแปด ถ้าเป็นไซส์ L เนี่ยจะเป็นหกสิบสอง นะครับ แหวนรุ่นนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกให้ชมนะครับเพราะว่าเป็น แหวนอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีความสวยงามแล้วก็ลงด้วยอักขระพระคาถาอาคมที่เป็นเอกลักษณ์ ก็จะมี ไซส์ N เอ่อไซส์ S เนี่ยจะเป็นห้าสิบสองนะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ห้าสิบสองจะเล็กนิดนึง สำหรับหลายๆท่านที่บูชาต่อจากผมไปบางทีถ้า ใส่ไม่ได้ นะครับลองสวมแล้วรู้สึกแน่นเนี่ย นะครับก็ สามารถเปลี่ยนได้แล้วกันนะครับผม แต่สำหรับใครที่นะครับบูชาไปแล้วเอาไซส์หกสิบสองซึ่งคือไซส์ใหญ่สุดไปแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้เนี่ยนี่ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดแล้ว นะครับนี่ต้องขอกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีเปลี่ยนให้แล้วแต่สำหรับถ้า บูชาไซส์ S ไซส์ M ไปอยากได้ไซส์ L อันนี้ผมเปลี่ยนให้ได้นะครับอันนี้รับเคลมเลยเพราะว่าอยากให้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่ที่บูชาพระจากผมไปเนี่ยได้ใช้วัตถุมงคลของหลวงปู่จริงๆนะครับเนี่ยเป็นรูปหลวงปู่นั่งขัดสมาธิเต็มองค์ หน้าแหวนเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแล้วก็เหมือนมีรัศมีพุ่งออกมาจากองค์หลวงปู่เลย นะครับเนี่ยเป็น มีชุบทองแล้วก็อัปปากา บริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็น รันนัมเบอร์นะครับเนี่ยผมเปิดได้เลขสวยเลยเลขเรียง เรียง หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็ผ่านไปนะครับสำหรับรายการของ แหวน ต่อไปนี่เป็นเลส ลืมบอกชื่อไปนะครับจริงๆนี่คือ แหวนและเลสก็คือรุ่น รวยไม่มีวันเลิกนั่นเอง นะครับเนี่ยเลสขนาดสองบาทพร้อมสาย ขนาดเนี่ยไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับเผื่อได้หลายท่านเนี่ยอยากจะไปหุ้มนำไปเลี่ยมทอง นะครับพอเลี่ยมแล้วเนี่ยขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งก็จะพอดีเลย เป็นเนื้ออัลปาก้า นะครับเป็นรูปองค์หลวงปู่อยู่ตรงกลางนะครับข้างๆเนี่ยเป็นยันนวภา ซึ่งเป็นยันที่มีความสำคัญมากนะครับเนี่ยเด่นทางด้านโภคทรัพย์มีทรัพย์มีลาภ ลูกหนึ่งเนี่ยเป็นหลวงปู่เนี่ย นะครับท่านจดบันทึกไว้ว่า ลูก ลูกฝั่งนี่ครับฝั่งขวามือเนี่ยก็คือ ถ้าบูชาแล้วเนี่ยจะมีคำก็คือทองคำเนี่ยมากนะครับอีกหนึ่งดวงอีกหนึ่งลูกเนี่ยก็คือมีสมบัติมากอันนี้ แล้วก็สวยงามด้วยนะครับเนี่ยพร้อมสายเลยเรียกได้ว่าได้ไปเนี่ย ใช้ได้เลย นะครับไม่ต้องนำไปต่อสายหรือนำไปเลี่ยมอะไร ด้านหลังเนี่ยเป็นชื่อรุ่นรวยไม่มีวันเลิก นะครับแล้วก็มีพระธาตุเหมือนหินต่อโค้ดทุกทุกเส้นเลย นะครับเนี่ยต่อโค้ดต่อ run number สำหรับวันนี้ก็มีวัตถุมงคลมาให้ชมนะครับประมาณเท่านี้ส่วนรายการอื่นๆเนี่ยผมจะทำคลิปแยกให้ชมก็แล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเลสหรือแหวน นะครับจะนำมาทำคลิปแยกให้ชม ก่อนอื่นนะครับมีอีกหนึ่งรายการลืมนำให้ทุกท่านได้ชมเป็น พระผง เศรษฐีเหนือดวงนั่นเอง นะครับเป็นวัตถุมงคลที่ออกในพิธีไหว้ครูเช่นกัน อาจารย์ลิงนะครับชนวุฒิอุทโธเป็นคนจัดสร้าง ลักษณะเนี่ยคล้ายกันนะครับกับ กับพระผงดวงเศรษฐีนะครับพระผงดวงเศรษฐีจะเป็นสีขาวๆนะครับเป็นผง สีขาว อันนี้นี่ก็คือพระผงเศรษฐีเหนือดวง ลักษณะก็จะเป็น แบบนี้เลย นะครับด้านหลังนี่เป็นยันเดียวกันกับที่หลังลงหลัง พระผงดวงเศรษฐี เขาเรียกว่ายันดวงนะครับ ยันดวงเศรษฐีนั่นเอง ลักษณะนี้ก็จะเป็นรูปหลวงปู่ นะครับหน้าตรง วงรีด้านบนมีพระคาถา นะมะอะอุ เป็นพระเนื้อผงนะครับพระเนื้อผงเนี่ยคือ รายการของวัตถุมงคลที่ใส่ผงพุทธคุณรวมมวลสารต่างๆเข้าไปเนี่ยเยอะที่สุดนะครับเพราะว่า มันจะเป็นพระ ผงที่ เป็นมงคลผงที่มีพุทธคุณต่างๆนานานะครับที่คณะผู้จัดสร้าง ไปรวบรวมมาเนี่ยเยอะมากๆเป็นร้อยเป็นพัน ชนิดเลยนะครับนำมารวมกันเพื่อกดพิมพ์เพื่อปั๊มออกมาเป็นวัตถุมงคล นะครับสำหรับใครที่ นิยมนะครับชมชอบวัตถุมงคลในประเภทพระผงเนี่ยนะครับไม่ควรพลาดรายการของพระผงของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบเท่านี้นะครับผม ส่วนรายการอื่นๆนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้ทุกท่านได้รับชม สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ